โอ้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้พี่ช่างตามค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ คุณแม่
ใจน้องใดบ่แค่สิ่งเดียวที่น้องคอยนางเอ๋ยคุณน่ะ
นะ คุณแม่น้องนะโอ้ยหนูจะร้องไห้
ยังเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยววันที่เก้าเจอกันเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเช่นกันค่ะ
พี่ยูโร โอ้ยพี่น้องคอยน้ำตาคอเบ้าแล้วตอนนี้ <laughs> นะคะเป็นภาพเป็นบรรยากาศอบอุ่นมากนะคะเป็นพี่เป็นกันเองนะคะ ค่ะ เรามาแพ็คคู่ <laughs> ไปไม่ได้ต้องไปด้วยกัน <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์จ้า นะคะ
ขอบคุณนะคะที่ให้ ทุกคนก็ขอบคุณด้วย
ฉันไว้นะคนเดียวขอบคุณค่ะ คุณแอนนี่ค่ะ นี่คือเป็นมิตรภาพที่อ่ามิตรภาพระหว่างอ่า เอฟ ซี แล้วก็ยูทูบเบอร์ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ค่ะ นี่ คือมันหาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ที่เป็นภาพบรรยากาศอบอุ่นแบบนี้นะคะ คือมีความรู้สึกว่าอ่ามีความผูกพันกันมีความรักกันมากนะคะ
ข่อยข่อยบ่มีอันข่อยบ่มีสติกเกอร์นำเขาเจ้า
ข่อยกับบะมี่คือกัน ไปเอาแกะเอาตัวนี้ไปใส่ได้บ่
ไปได้ใจมากมาแบ่งใจให้จ้ะ
ข่อยข่อยน้ำข่อยน้ำ
ไม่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 เลียนแบบ
ให้เรียนแบบนะ อันนี้อันนี้ เอฟ ซี ให้มาเราก็ส่งต่อ ส่งต่อหัวใจเนาะส่งต่อหัวใจนะคะ
เดี๋ยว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 
ไหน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 
อ่า
ใส่หมองใดจังสิค่ะใส่หมองใดใส่หมองใดเอาจังตามสิใส่หมองใด
ใส่นี่แหละ
อ่าใส่หมองนี้ละนี่หมองนี้นี่
ใส่ ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋านี่พี่น้องเอ้ย
เออเอาใส่กระเป๋าให้มันเต็มกระเป๋าเลย
เอา
ยาสิมุนมันไปลูกมันเนี่ย
ดอกไม้เดี๋ยวให้เราเลยเนี่ย
บอของเขา
เอายายก็หมดแล้วไง
ป้า ป้าให้มา
เพลงต่อไปที่ขอกันมานะครับ ไม่มีแปะไปเองแล้ววะ รักตัวเองรักตัวเองเว้ยโอ้เออใช่เราจะลืมรักรักใครก็เราเลยลืมรักตัวเองด้วย ครับคุณแม่ครับผมขอบคุณครับคุณแม่ครับ คือคือเขาจะเป็นคนที่รักตัวเองเยอะ
พอลลี่ด้วย
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ
หนูหนูก็ให้สุขสันต์นะจ๊ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วอ้นได้ลูกกี่ตัวแล้ว
อ้นอ้นได้ลูกมาสองตัวแล้วค่ะ
ขายยังอ่ะ
ยังเลยค่ะ มันยัง ยังยังเด็กอยู่ค่ะ
เอายังเด็กอยู่
<laughs>
พี่เออ
นี่มอบหัวใจให้กันแล้วนะคะ
นะคะ
นี่ มอบหัวใจให้กันแลกแลกแลกใจกันนะคะแลกใจกัน
ใจแลกใจนะ
<laughs> ค่ะใจแลกใจ
ค่ะ
โอ้สาปานขอบคุณค่ะ
ใจอ่อนให้เก็บในเห็ดละโงกหรือยังคะ
ติดแดงไหมลูก
ยังนะคะ
อ่าไม่ให้ใจลูก ค่ะขอบคุณค่ะแม่นะคะ
ลุงลุงป้าป้าเยอะๆแปะเลยลูกแปะให้หมดเลย
ไม่มี ไม่มีเลย
ทีทีละทีละเพลงเด้อ ดีดีเจเริ่มเริ่มจะ
ไปไหนแล้วนะ
ขอมาทีเดียวสามสี่เพลงดีเจจัดไม่ทัน
ร้านกับแวกแวกเหรอ
อุ้ยดูไก่ติดแก้ม
เพลงนี้อาจจะ
เพลงรักแท้
เพลงนี้อาจจะมีลิขสิทธิ์นะครับ
ฮะ ลิขสิทธิ์เหรอ เอา ก่อนปิดเสียงได้สินี่
เอาแบ่งให้ลุง
อ๋อแบ่งรายได้แต่ไม่ติดแดงใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ติดแดงแบ่งรายได้
ขอบคุณ
โอเค
ที่ทำให้
ได้พอกันนะคะกดไลค์เข้ามานะคะเพลงนี้นะคะจะแบ่งรายได้ให้กับเจ้าของเพลงเนาะก็คือลุงพลป้าแตนนะคะ
ใจบอก
จะ ไม่ติดแดงนะคะแต่จะเป็นการแบ่งรายได้นะคะ
ใคร ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำ
กี่ที
ก็ยังรอเธอ
เสมอเออ
อยาก
สิขอเจ้าได้บ่ หักษาใจอ้ายได้บ่
แค่สิ่งเดียวที่อายขอ
อีนางเอ๋ย
หากว่าหากอายคนนี้
อย่าหนีกันไปอีกเลย
อย่าทิ้งกันเหมือนเคย
เด้อ มวนบ่พี่น้องมวนบ่
ฟ้าลิขิต ขีดให้เขาไปด้วยกัน
ด้วยกัน
ร่วมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้
ฟ้าสดใส มอบความรัก
ให้เพียงเธอจะไม่
เผลอนอกใจ
จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหนจับ
มือฉันไว้นะคนดี โอ้
อยากสิขอเจ้าได้บ่
รักษาใจอ้ายได้บ่
แค่สิ่งเดียวที่อาย
พี่น้องหัวใจรัวๆค่ะหัวใจรัวๆค่ะ หัวใจรัวๆมาเลยค่ะ
หากว่าฮักอ้ายคนนี้
อย่าหนีกันไปอีกเลย
อย่าทิ้งกันเหมือนเค
ขอบคุณ
ย
หัวใจทุกดวงนะคะที่ส่งมานะคะ
เด้อ
สุขสันต์วันแห่งความรักทุกท่านนะคะ
โอ้หัวใจใหญ่มากเลย นี่แหละหัวใจดวงนี้แหละที่จะทำเมื่อคืนเนี่ย สรุปสุดท้ายได้แบบนี้ ว่าจะทำแบบนี้แบบนี้เนี่ย นี่ไง
<laughs>
อย่าสิขอเจ้า
สีขอได้บ่
รักษาใจอายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อาย
สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ย
หากว่าหากอายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ้งกันเหมือนเคย อย่าสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอายได้บ่
ใจ แค่
แค่สิ่งเดียวที่อายขออีนางเอ๋ยหากว่าหากอายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อลา
สวัสดีพี่กอค่ะ
แค่สิ่งเดียวที่อายขอ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณหัวใจทุกดวงนะคะสำหรับวันแห่งความรักนะคะ
เด้อลา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ